อาจารย์ครับถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ย อาจจะเป็นเข้มฐิสานะฮะแต่เหมือนกับว่ายุคนี้เขาบอกเข้มมุกดาเนี่ยเป็นคู่จิ้นอันดับหนึ่งอาจารย์เห็นด้วยหรือไม่อย่างไรครับ
วันนี้อย่าไปชมอย่างนี้เดี๋ยวก็แฟนคลับเขาก็มาโอ๊ยอ๋อนี่อ๋อหลังต้องนั่นด้วยอ่ะแต่ผมก็ยังบอกนะอันนี้เป็นคลิปใหม่
ครับ
ที่หลังจากที่เรารู้เรื่องเข้มฐิสาไปแต่เราไม่ได้ประโยงนะ
ไม่โยงไม่โยง
นะเน้นเราเน้นเข้มมุกดาต่อไปเราจะเน้นเข้มมุกดานะแต่เดี๋ยวจะมีโยงฐิสานิดหน่อยแต่เดี๋ยวมันมีเหตุผลนะเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe คนที่อยากให้เข้มเป็นแฟนกับมุกดาเนี่ยนะผมเกือบจะหลุดว่าฐิสาแล้วนะต้องขอ กี่ ให้อบอลขอมาให้ขอกี่ไลค์
1,000 1,000 1,000
ทำไมขอมากน้อยยังไง
เอาให้มันเป็นจริงจริงๆเราไม่มีสิทธิ์ไปขอด้วยนะแต่เราจะเล่นสนุกสนุกนะ
ไม่มีสิทธิ์มีสิทธิ์อ๋อเพราะว่า
เออ
เฮียเตกอ๋อต้องจำเฮียเตกไว้
โอเคโอเค
นะขอ 5,000 ไลค์ไม่ขอก็ได้เพราะนั้นคือสเตฟานเอาขอให้ฟังก็คือว่า เฮียเตกก็คือใช้3ชอเชียร์แชร์แช่งเพราะอย่างนั้นเนี่ยคุณก็ต้องเชียร์ต้องแชร์ต้องแช่งคลิปเรา
ครับ
ไอ้พูดผิดไม่ใช่คลิปเราต้องแช่งให้ทุกอย่างที่มาทำร้ายเข้มมุกดาต้องแคล้วคลาดไปหมดนะครับ ผมไม่พูดยาวแล้วเพราะคลิปหนึ่งพูดไปเยอะแล้วเดี๋ยวจะไม่เข้าประเด็นทำไมคนถึงเชียร์คู่นี้เยอะ
เออ
มันฟินเนาะ
เป็นยังไงอาจารย์ช่วยยกตัวอย่าง
พ่อจ๋าแม่จ๋าคือเขามีมุกต่างๆไง
พ่อจ๋าแม่จ๋า
คือต้องบอกอย่างหนึ่งว่าในเรื่องเล่นแล้วก็ฟินจริงๆระดับนึงแต่ผมว่าในเรื่องยังไม่เท่าไหร่แต่มันมีนอกรอบไง
อืม ตอนสัมภาษณ์นอกจอ
มี หนิงปณิตามาช่วยเชียร์ไง
อืม
นะมี คุณนีโน่มาช่วยเชียร์นะ
อืม
แล้วก็เนี่ยคือคุณนีโน่จะเชียร์อุ้ยจับผมอะไรจับผมเลยไม่รู้ไง คืออย่างนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า
ครับอาจารย์
คู่นี้เนี่ย คือหนึ่งมุกดาเนี่ยเขาเป็นคนที่เขาเข้มอยู่แล้วนะแต่ไม่ได้เข้มในความหมายนะตาเขาเข้มเขาเป็นคนดุเขาเป็นคนที่แบบใจแข็งเพราะงั้นเนี่ยเขามองว่านี่คือเรื่องงานเขาเต็มที่แล้วอย่างที่ผมบอกผู้หญิงถูกไป
อ่า อืม อืม
เนื้อถึงตัวได้
อ่า
ไม่ได้ว่าไม่ดีนะอันนี้คือผมบอกแล้วผมสำหรับผมนะผมไม่ได้หมายเรื่องอะไรต่างๆมากมายผมปล่อยฟรีสไตล์
อืม
นะดังนั้นเนี่ย มันก็เลยยิ่งอินไงบวกกับอีกอย่างนึงก็คือว่า
อืม
มุกดาเขาก็เล่นเป็นนางเกม แต่เขาก็มีมุกแบบอย่างที่ผมชอบไปไงเข้มเข้มเรียกแบบดังๆเรียกคือหลายอย่างมันแบบ มันเหมือนกับว่าเล่นแล้วเต็มที่ไงขณะเดียวกันมุกดาไม่เขิน
อืมอืม อืม
คือพอไม่เขินมันจะเล่นแล้วโฟไง
อืมไม่มีกึกกึกกักกักตะกุกตะกักคือเล่นแล้วโฟมันก็เลยน่าเชียร์คู่นี้
อ้าวแต่เข้มเขินทำไมมันถึงกับยิ่งน่าเชียร์ถ้าเกิดว่ามันไม่เขินทั้งคู่เนี่ยนะมันดูไม่เป็นธรรมชาติ
อ่า
มันต้องมีเขินบ้างเข้มก็เลยเล่นบทเขินแทนจริงๆเขาเขินว่าพอเข้มเขาก็คือเขินฮะแม้แต่ฐิสาเขาก็เขินเขาเขินไม่หมดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกเขาจีบไม่เป็นอะไรเงี้ยมันเลยยิ่งดูให้ฟังได้ไง
อ่า อืม อืม
คือก็จะว่าแทนที่ว่าผู้หญิงจะเป็นฝ่ายเขินแล้วผู้ชาย
ครับ
ไม่เขินกลับกลายเป็นว่าผู้หญิงไม่เขินผู้ชายเขินมันก็ได้ดูอีกแบบนึงไง
แล้วผู้ชายเขิน อ่า
อ๋อเข้าใจไหมมันกลายเป็นอย่างนี้ไงแล้วขณะเดียวกันสองคนนี้เขาก็ต้องการเชียร์เพื่อว่าเขาจะได้งานเพิ่ม
เข้าใจ อืม อืม
ก็เลยยิ่ง ไปกันใหญ่บวกกับแรงเชียร์จากฝั่งแวดล้อมมันเลยกลายเป็นความลงตัวครับอาจารย์
อืม
แล้วมีช็อตหนึ่งผมชอบ
ยังไงอาจารย์
คือสัมภาษณ์มุกดาก็โอเคก็ชิวๆไปเข้มเหมือนกับเขินแล้วก็รีบไปหาไปกล้องไปหาไปข้างนึงก็ต้องถามตรงนี้ ทั้งคนที่ถ่ายทำคลิปกับทั้งคนที่มุกก็บอกไม่ใช่ตรงนี้ก็ต้องเข้มก็ต้องหันไปอีกทางหนึ่งเขาเขินหนักมากนะแล้วก็มีการสั่นขาด้วยไง
อืม อืม
คือเขินไงอ๋อ เขินแรงไงมันก็เลยแบบนั่นไงแต่ผมไม่แน่ใจว่าเพราะว่ายังไง
ครับ
เหมือนกับว่าพอมุกดาพูดประโยคนี้แล้วเลยอาจจะทำให้กระแสลดลงหรือเปล่าไง
อืม อื
คุณมุกดา
ม
ไปบอกว่าเป็นเพื่อนแล้วก็ยังไปพูดถึงอะไรนะที่คนไปพูดถึง
ได้ฝุ่นนะ
ไต้ฝุ่นแล้วเขาก็บอกอุ้ยนี่พูดถามตรงๆเลยนะเหมือนมุกดาจะเขินๆหน่อยๆไงผมก็เลยจะกลัวแต่ผมก็ยังยืนยันคำของเข้มครับ
อืม ครับ
เราต้องช่วยกันพายไปให้สุด
อืม ครับผม
นะ บวกกับติดเทอร์โบให้ด้วย
อ
นะคือืผมมองนะไอ้ผมมองใจเข้มนะ
ม ครับ
เข้มอาจจะเริ่มใจฝ่อนิดนึง
อืม
คือต้องมองสองมุมนะเข้มอาจจะแค่มองว่าเป็นเพื่อนจริง
อืม
หรือเข้มอาจจะคือยิงถึงพา
อืม
หรือเข้มอาจจะใจฝ่ออันนี้เราไม่รู้
ไม่รู้
แต่ กับเชื่อว่าเรื่องนี้ครับ
ยังไงครับ
ถ้าเราช่วยกันพายไปเรื่อยๆเนี่ยนะ
ครับ
สุดท้ายอาจจะเปลี่ยนมาเป็นความจริงได้
อืม
นะคือหนึ่งสองคนนี้อาจจะไม่ได้จิ้นกันแต่แรกหรือจิ้นไปตามเกณฑ์หรือจิ้นแต่มาฝ่อภายหลังหรือว่ามุกดามีกำแพงสูงก็แล้วแต่ overall ไม่สน
ไม่สน
ถ้าพายเรื่อยๆมีโอกาส ถึงแม้โอกาสจะน้อยก็ตามเพราะว่าหลายๆคู่เวลาเชียร์สุดท้ายไม่เป็นจริงก็ไม่เป็นไรแต่ผมเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยนะ
อืม อืม อืม
ระหว่างทางที่พายก็มีความสุข
คือคนพายเนี่ยมีความสุข
มุกเข้มก็ได้งาน
อ่า
นะแล้วก็ช่อง
วินวินทุกฝ่าย
7ก็ได้ทุกอย่างก็ได้แล้วสุดท้ายเนี่ยนะอาจจะได้คู่
อืม
นะผมยังเชื่อนะ
กับ
คนเราต้องมีความหวังนะแล้วผมเชื่อนี่ไม่ได้พูดแบบโลกสวยนะผมยังเชื่อว่ามีโอกาสถึงแม้จะลดลงแต่มีโอกาสยังมีโอกาสอยู่ครับ
กับ กับ อืม ครับ
แล้วมีโอกาสเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า
อ่า
20% คือแน่นอนกระแสมันลดเราก็ต้องปรับแต่ผมว่าไม่ต่ำกว่า 20 ดังนั้นเนี่ยเราต้องช่วยกันพายเราต้องช่วยกันติดเทอร์โบครับ
ครับผม ครับ
นะแล้วผมก็ยังย้ำคำเดิมว่าคู่นี้ฟินเพราะอะไรผมอธิบายไปแล้วคนหนึ่งไม่เขินแล้วถึงเนื้อถึงตัวได้อีกคนหนึ่งเขิน แล้วก็ เนี่ยติดเทอร์โบไงคือเขาอะ
อืม เขาเขินแต่เขาก็พยายามอ่ะ
ใช่ใช่ถูกแล้วเขาก็ไม่ให้แฟนคลับเนี่ย ต้อง อ่อนล้าเขาก็ปล่อยแฟนคลับต้องติดโบเพิ่มต้องพายต่อนะครับ
อืม ครับผม ครับผม
ตามนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ